สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราจะเก็บขี้เหล็กไปแกงกันนะคะ ฝนตกใส่ใหม่ๆ ยอดกำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บขี้เหล็กกันนะคะ ขี้เหล็กนี่ก็อยู่นาเจ๊ตุ่มเองนะคะ เจ๊ตุ่มปลูกเอาไว้เป็นรั้วค่ะ ดูนะคะ ขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กกันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะแกงขี้เหล็ก เก็บขี้เหล็กไปแกงนะคะ เห็นยอดมันสวยดี เจ๊ตุ่มปลูกเอาไว้ที่นาเจ๊ตุ่มเองค่ะ ที่รั้ว ทำเป็นเสารั้ว เดี๋ยวเรา นี่ค่ะ ยอดงามเลย เดี๋ยวเจ๊ตุ่มจะเก็บขี้เหล็กนะคะ เห็นไหมคะ เก็บขี้เหล็กค่ะ นี่ค่ะ กำลังงามเลยค่ะ ฝนลงสองครั้ง อันนี้ที่รั้วที่นาเจ๊ตุ่มนะคะ เก็บขี้เหล็กกันค่ะ อันนี้ก็แดดจัดเลยนะคะ แดด หน้านี้ยอดมันจะรัดงามนะคะ มาช่วยกันเก็บขี้เหล็กนะคะ แดดร้อนเลยค่ะ ขี้เหล็กเยอะแยะเลยนะคะ มาดูขี้เหล็ก เห็นไหมคะขี้เหล็ก เนี่ยยอดขี้เหล็ก ไม่ได้เอากรรไกรมาตัด เก็บขี้เหล็กกันค่ะ เนี่ยต้นขี้เหล็ก ยอดงามๆทั้งนั้นเลย เก็บเสร็จเราไปเก็บขี้เหล็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเด็ดยอดอ่ะเด็ดเอายอดอ่อนค่ะ นี่ค่ะ ขี้เหล็กที่เจ๊ตุ่มเก็บได้เยอะเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเด็ดเอาแต่ยอดอ่อนค่ะ นี่ค่ะ การเด็ดยอดอ่อน อุ้ยมดแดง นี่ค่ะเด็ดยอดอ่อน ที่บ้านก็จะกินแต่ยอดอ่อนนะคะ มดแดง มีมดแดงด้วย <laughs> มันมีมดแดงด้วยค่ะ <laughs> ค่ะขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก ถ้าจะให้อร่อยก็ แกงใส่กากหมู ใส่กากหมูแล้วก็ใส่ปลาทูเค็ม ก็มีไข่มดแดงมาลงสักนิด โอ้ยอร่อย ตอนนี้ก็เด็ดยอดขี้เหล็กนะคะ ช่วงนี้มันงามมากเลย นี่ค่ะยอดขี้เหล็ก งามมากเลย ขี้เหล็กถูกฝนใหม่ก็จะงามค่ะ เก็บขี้เหล็กกันนะคะ ทีนี้ก็จะไปเก็บขี้เหล็ก แล้วก็มาเด็ดยอดขี้เหล็กนะคะ เราเด็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปต้มค่ะ ขี้เหล็กที่บ้านจะต้มสองน้ำค่ะ ต้มสองน้ำก็จะไม่ขมแล้วค่ะ ถ้าต้มสามน้ำนี่มันจืด จืดเกินไป ต้มสองน้ำก็พอค่ะ ต้มเดือดแล้วก็รินน้ำทิ้ง แล้วเราก็ต้มเอาน้ำใส่ใหม่ แล้วก็รินน้ำทิ้ง แล้วเราก็จะเอาน้ำเปล่าแช่นะคะ แล้วเราจะปั้นก้อน แล้วค่อยเอามาแกงค่ะ ขี้เหล็กที่บ้านเจ๊ตุ่มนี่มันไม่ขม ต้มสองน้ำ ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะขมนะ แต่เดี๋ยวนี้ทำไมมันไม่ขม เดี๋ยวนี้ต้มสองน้ำก็พอดีค่ะ ไม่ขม เจ๊ตุ่มเด็ดขี้เหล็กนะคะ มียอดงามๆ ทั้งนั้นเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ มีความสุขทุกคนค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ